เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับสินค้าโภคภัณฑ์นำโดยราคาน้ำมันและทองคำที่ปรับตัวขึ้น 5.9% และ 5.4% ตามลำดับ โดยด้านเทคนิคของทองคำนะคะ ราคาเด้งแรงกว่าที่คาด ซึ่งเพิ่มโอกาสการเปลี่ยนแนวโน้มมากขึ้น อย่างไรก็ดีนะคะ การปรับตัวระยะสั้นอย่างรวดเร็วอาจทำให้มีการแกว่งตัวลงบ้าง สามารถซื้อเพื่อเก็งกำไรแต่ควรอาศัยจังหวะที่อ่อนตัวจะปลอดภัยกว่า โดยเราให้แนวรับไว้ที่ 1,890 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,980 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถัดมาด้านราคาน้ำมันนะคะ ล่าสุดน้ำมันดิบเบรนท์อยู่ที่ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดิบ WTI อยู่ที่ 88 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านเทคนิคนะคะ ราคาน้ำมันดิบ WTI ที่ rebound ขึ้นมาแรง สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้แล้ว มีโอกาสไปต่อนะคะ แต่เนื่องจาก MACD ด้านล่างนะคะ ที่สะท้อนโมเมนตัมเนี่ยยังไม่กลับมาบวกดี ทำให้ระยะสั้นนะคะ มีโอกาสเป็นการแกว่งตัวพักฐานเพื่อไปต่อในระลอกถัดไป เราให้แนวรับไว้ที่ 82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 93.6 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล การเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในช่วงนี้นะคะ ต้องประเมินจุด stop loss ให้ดีเนื่องจากราคาน้ำมันนะคะ จะยังคงผันผวนสูงมาก ตามความคืบหน้าของการปะทะกันระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ทั้งนี้นะคะ เราคาดว่าราคาน้ำมันดิบจะแกว่งตัวอยู่ในระดับบนมากยิ่งขึ้น แต่อาจไม่ได้ปรับสูงมากกว่า 110 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หากจะมีราคาสูงกว่านั้นนะคะ จะต้องมีปัจจัยอื่นเสริมมากกว่านี้ เช่นดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างมีนัยสำคัญ เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวอย่างรุนแรง หรือภาวะสงครามเนี่ยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ จากการประเมิน demand และ supply ก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุน ด้วยสถานการณ์ฝั่งการผลิตหรือ supply ยังตึงตัว หลัง OPEC Plus นะคะ ตกลงว่าจะยังคงลดกำลังการผลิตลง 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียและรัสเซีย ในขณะที่ความร่วมมือของประเทศผู้ผลิตอื่นนะคะ ยังเป็นข้อกังขา ซึ่งในภาพรวมนะคะ ถือว่ามีการปรับลดการผลิตลงจริง มีเพียงแค่อิหร่านเท่านั้นนะคะ ที่ปรับขึ้น ทั้งนี้นะคะ ตลาดให้ความสนใจกับฝั่งความต้องการหรือ demand มากขึ้น หลัง OPEC และ IEA นะคะ มีการปรับประมาณการความต้องการน้ำมันดิบในปี 2024 ขึ้น โดยตัวเลขถูกปรับขึ้นมายืนเหนือกว่า 100 ล้านบาร์เรลต่อวัน มากขึ้นกว่าช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และใกล้เคียงกับช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางนี้นะคะ เรายังไม่ต้องกังวลว่าราคาน้ำมันที่เร่งตัวขึ้น จะทำให้เงินเฟ้อปรับขึ้นแรง เนื่องจากผลกระทบราคาน้ำมันเมื่อเทียบปีต่อปีนะคะ น้อยลง เพราะตัวเลขฐานในปีก่อนเนี่ยสูง ราคาน้ำมันนะคะ จะต้องปรับตัวขึ้นอย่างมากต่อจากนี้ ถึงจะส่งผลลบโดยตรง เช่นการปรับขึ้นเหนือกว่า 100-110 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นระยะเวลานาน ถัดมาที่อีกหนึ่งประเด็นที่ตลาดจับตาดูนะคะ ก็คือเงินเฟ้อสหรัฐ โดยเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกันยายนในเส้นสีน้ำเงินนะคะ ออกมาที่ 3.7% เมื่อเทียบปีต่อปี ทรงตัวจากเดือนก่อนหน้าแต่สูงกว่าคาดการณ์ที่ 3.6% เล็กน้อย ขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานในเส้นประสีฟ้านะคะ ออกมาที่ 4.1% เมื่อเทียบปีต่อปี เท่ากับที่คาด และปรับตัวลงมาจากเดือนก่อนหน้าที่ 4.3% โดยรวมนะคะ เงินเฟ้อสหรัฐยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง หนุนโดยเงินเฟ้อจากภาคการบริการที่ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากในแท่งกราฟสีเหลืองนะคะ โดยเฉพาะราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้น 7.2% จากปีที่แล้ว ซึ่งหากพิจารณาเงินเฟ้อนะคะ ที่ไม่รวมราคาที่อยู่อาศัยพบว่าได้ปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ 2% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้แนวโน้มเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยคาดว่าจะเอาอยู่สะท้อนไปยังภาพตลาดที่ล่าสุดนะคะ เชื่อว่าเฟดไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยตลาดนะคะให้โอกาสขึ้นเพียง 6.2% เท่านั้น ข้ามมาที่ไทยนะคะ เงินบาทพลิกแตะระดับแข็งค่าสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์ที่ 36.09 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยได้รับอานิสงส์จากแรงซื้อสุทธิหุ้นและพันธบัตรไทยของนักลงทุนต่างชาติ โดยสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิหุ้นไทย 2,854 ล้านบาท และมีสถานะเป็น Net Inflow เข้าตลาดพันธบัตรไทย 16,287 ล้านบาท ในสัปดาห์นี้นะคะ ทาง KBank Capital Markets มองกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทที่ระดับ 35.7 ถึง 36.3 บาทต่อดอลลาร์ โดยเราเชื่อว่าเงินบาทนะคะ ได้ผ่านจุดที่อ่อนค่าสุดไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้จะค่อยๆแข็งค่าขึ้น โดยทาง KBank Capital Markets ให้เป้าหมายณสิ้นปี 2023 อยู่ที่ 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก แนะนำลงทุนหุ้นไทยขนาดกลางและเล็กภายใต้ธีม Laggard โดยแนะนำกองทุน ASP SME ที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานดี เติบโตสูงอีกทั้งกองทุนนะคะ ยังเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม ที่คาดว่าจะได้อานิสงส์จากนโยบายภาครัฐและการปรับลดราคาพลังงาน กระตุ้นการท่องเที่ยวและ Digital Wallet ข้อที่ 2 นะคะ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน K All Road K All Gold และ K All Enhance เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว 50-70% นอกจากนี้นะคะ การลงทุนใน All Road Series จะได้ประโยชน์จากการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีสัดส่วนสูง ซึ่งมีโอกาสปรับตัวขึ้นดีเมื่อเฟดหยุดการขึ้นดอกเบี้ย ข้อที่ 3 นะคะ กระจายการลงทุนเพิ่มเติมด้วยกลุ่ม Uncorrelated ที่สามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ผ่านกลยุทธ์แบบ Hedge Fund ด้วยการซื้อและขายหุ้นสหรัฐ และค่าเงินต่างประเทศ ผ่านกองทุน ASP Legacy และกองทุน DAO FX Alpha ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking